Go Hulk, kijk mijn neus.
เก่งจังเลย
Met je zesenveertigste verjaardag. Liefst.
ตอนนี้เรากำลังจะไปกินซูชิเพลงอยู่ตรงนู้นค่ะพอดีในเมืองตรงนี้เขามีคอนเสิร์ตนะคะ
Drie keer alleen.
เจเด้วันนี้วันเกิดใคร
Oma.
โอมา เรากำลังจะไปไหน
Oma.
โอมา ป๊าป๊า วีฟนดายาเลย
Even kijken hoor. Ik man.
Jij? Hoe oud ben jij?
Happy birthday voor mezelf.
Hoe oud ben jij?
Zo.
Sexy man. อ่ะเซ็กซี่ไหม
Hoe oud ik ben? Uh, achttien man.
สิบแปด
<laughs>
<laughs> เอ็กมา
Nee. Go Hulk, kijk mijn neus. Pinocchio.
Papa.
วันนี้เป็นวันเกิดคุณย่านะคะ เราก็จะไปเซอร์ไพรส์คุณย่า กับของขวัญที่มีก็คือ เป็นการให้คุณย่าไปนวดหรือผ่อนคลายนะคะ relax นะคะ เพราะว่าถามว่าเขาอยากได้อะไรคือ คุณย่าก็ไม่ตอบว่าจะเอาอะไรนะคะ และก็การ์ดเราก็ได้เลือกมาแล้วนะคะ นี่เป็นการ์ดที่เราได้นะคะ น่ารักไหมเจเดน
น่ารัก
ฮะ
น่ารัก
น่ารัก โอเคเสร็จแล้วเหรอลูก
เซฟ
เสร็จเอาไปให้ใครครับ
โอมา
วันนี้วันเกิดใครครับ
โอมา
โอมา โอเค
ดูสิ
ครับเห็นแล้วลูก สวยครับ หงลูก หง นี่พร้อมการ์ดของเจเดนนะคะ อันนี้ของมิลาน่าค่ะ อ๋อ เจเดนจะถือไปเหรอ อ่ะ ถือของเจเดนไป เนี่ย ถือไปเลยครับ
Ja, ja, oké. Ja, ja.
เก่งจังเลย
Ja, ja, ja. Ga maar, stapje, ja, stapje. Ja. Nou, hier pakken, hier vastpakken. Ja, stapje. Ja, goed zo. Ja. Hier vastpakken. Hier vastpakken. Ja.
Ik ben gevonden.
Je hebt gewonnen, ja.
อืม เก่งจังเลยค่ะ กดออกแล้วเหรอ กดออกยัง
กดแล้วแต่ไม่มา
Hallo. Wow, de tekening voor mij gemaakt.
Ja, en Milana ook.
En Milana ook.
En Milana.
Wauw. Ja.
Tekening op hier.
Ja, op de tong.
Ja, en ook hier.
Ja?
Ja.
Oh.
Gefeliciteerd
Ja, dankjewel. Ziet er mooi uit.
ขอบคุณค่ะ
En papa.
Yeah! Ja.
<laughs> มาเร็ว
En ik ook.
Hallo.
Hallo.
Gefeliciteerd.
Dankjewel. Hallo.
Nee.
Gefeliciteerd met je verjaardag.
Nou, dankjewel. Ja?
Ja.
Oh, dankjewel.
Papa.
วันนี้ให้น้องเหรอให้น้อง
Wauw.
Zo,
En Milana.
Milana.
En Milana, wauw.
En
Wauw.
dit.
Oh, nog meer. Blijf hier buiten staan.
Nee, we gaan naar binnen.
Oh, oké.
Nee, ik ga naar binnen.
Ja.
Ja, beertje. Wauw. Een hondje.
En open.
Een open.
En dan kijken.
Oh ja, wat staat er? Gefeliciteerd met je zesenveertigste verjaardag. Liefs,
ค่ะ
Johan, Marjorie, Jaden en Milana.
เจเดนอร่อยไหมเจเดนทำมือไงอร่อย
Uh, sneller altijd, hoor. Niet sneller, wel goed. Hij, hij denkt van de week vanaf.
Hey.
Bye bye.
Ja, en dan Tom.
Bye.
โอ้อร่อยไหม
Die krokodil heeft iemand opgegeten, maar je been steekt nog uit. Nee, veel sneller. Want Jaden is een...
ตอนนี้เรากำลังจะไปกินซูชิใช่ไหมครับแล้วเจเดนจะกินอะไร
Pata.
ปะตาเวียน่า
Patat.
กินอะไรปะตาไปค่ะไปกินซูชิกันนะคะถึงแล้วค่ะร้านซูชิของเราในวันนี้นะคะเราไม่ค่อยได้มาทานซูชิกันบ่อยมากนะคะทุกคนเราจะมาทานเนื่องในโอกาสพิเศษซะส่วนใหญ่นะคะ
Bye bye.
เพลงอยู่ตรงนู้นค่ะพอดีในเมืองตรงนี้เขามีคอนเสิร์ตนะคะได้ยินดนตรีไม่ได้เลย เพลงอยู่ข้างหลังนี่เอง อยู่ข้างหลังตึกนี่นะคะ เป็นคอนเสิร์ต อยู่ตรงนู้น เพลงอ่ะ เออ เพลงอยู่ข้างหลังตึกตรงนู้นลูก ตรงนี้เรามากิน ตรงนี้เรามากิน
En uh, met kindersnoepjes. Hé?
En je eigen dingen, hè?
Oh.
<laughs>
Oké. Dus dan uh,
Let maar op. Ja.
Ja, die zijn, die zijn
En dan moet je nog wel één keer aantikken extra, hè?
Ik moet wel één keer aantikken.
Eén keer extra aantikken.
Nou, doe maar lekker twee bij.
อร่อยป่ะลูก อืม เพิ่งมานะคะ เพราะว่าไปถูกปรับทัศนคติมา เพราะว่าร้องไห้อยากจะเอาน้ำที่ตัวเองอยากกินแต่ที่ร้านมันไม่มีนะคะ
Uh, tablet.
Lekker มาก
Ja, lekker.
Nog een volgende weer, hè?
<laughs>
Lekker, hè?
วาซาบิที่นี่ไม่เผ็ดเลยนะคะ ทุกคนดูจากความเข้มข้นที่โยฮันใส่วาซาบิเข้าไปแทบไม่มีรสชาติของความเผ็ดเลยค่ะ
Ja, koffie met
ซูชิที่เรามาทานนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์เขาจะมีซูชิแล้วก็มีของทอดรวมถึงมีของหวานไอศครีมเค้กให้ด้วยค่ะ และมีผลไม้ด้วยนะคะ แต่ก็เป็นผลไม้กระป๋องค่ะ
Ja. Bordje. Ja, we hadden heel snel een bordje. Hup. Oh.
อร่อยไหมลูก
Hè? Ja? Bij boven kijken.
ช้อนก็มีลูกเนี่ย
Gaat ook wel. Bij uh,
<laughs> อร่อยไหม
Heb je ook laten horen of niet?
อร่อยป่ะ เอามือไวกว่าใช่ไหม
En daar moet ook gedronken worden. Ja. Drie keer alleen. En ook zingen.
ก็ไปเลยแต่มา ปีนี้ฉลองครบรอบ หกสิบสี่ ขวบของคุณย่าก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมยังไงก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ